สวัสดีทุกคน
สวัสดีทุกคน
วันนี้มาพบกับช่องของน้องอู่ล้องชานอีกแล้ว
วันนี้อูซีก่อนที่เดินทางไปเวียงจันทร์ประมาณสามโมงแล้วอูซีออกเดินทางไปเวียงจันทร์ก็เลยแบบว่า โอ้ยอูมีอะไรเฮ็ดซ่วงอยู่เหือนี่ก็มากินตำกับครอบครัวเนาะ
เบิ่งเบิ่ง เอาบ่
พอแล้ว
แซ่บ
นี่
อย่าให้ข้าซิมนะ
ตำข้าว ทุกคนตำข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกกรอบแล้วก็ใส่อ่า
ผ้าคีริ้ว
น้ำปู
คีริ้วน้ำปู
โอ้ยแต่แซ่บเหลือเกิน
มันไล่พวกเขาก็เลยต้องแบบนั่นนี่เอา
มีหลายคนมากินเนาะ ถ้าว่า
ทราบไอ้น้องเนอะคำเนาะ
เหมือนเดิม
ทราบไอ้น้องเหมือนเดิม แล้วก็สวยกันทั้งทั้งสามคนเหมือนเดิม
โอ้โหฮอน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 
ถ้าไม่สวยก็ไม่ได้ผัวกับเราอะนะคะ
โอ้โห
น่าทานมาก คำพูดเธอน่ะเลิศมากเลยว่า
แซ่บขนาดทุกคน
คิดว่าเครื่องมันคือสิเขาเนื้อไป
มันข้าวปุ้นได้กิ๊กมันบอคือตำมังหง นี่ป้อน้ำ น้ำต้ม
น้ำต้ม
เอาพวกมาซีมดูกิซีน้ำมันดู
ซิมซิมซิม
สีมึงดู บ่เค็ม
อ้าว
เค็มมันระเบิด
เธอต้องการให้มันเค็มเหรอ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำลายแตกอะค่ะ โอ้ my god
มาเอาผักเข้าเมื่อกี้
ใส่ผัก ผักอันเดอร์ค่ะหอมเปรย์เนาะ
หอมเปรย์ มา วางลง
พี่ใส่ผักเข้าเลย
เออ
ปลา จะถามเขาแล้วว่าเขาล้างสะอาดหรอปะ
เออเออสะอาดละ
<laughs> อู้
นี่
แค่ที่จริงต้องมีใบตองมาห่องเนาะ
เนาะ
นั่นน่ะสิ
ย่าแหละบุทันละไปเอาเอาเข้ามา
ทอกกับสวัสดีทอกกับสามป้าทุกคน ไปสลอง พี่อูจะจากเราไปแล้วทุกคน
ไปยังสั้น
อย่าว่าอย่างสั้น ได้ไปเวียงจันทร์ มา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 
มาเด้อ
คนคนที่รถไก่กะมาเด้อมาเด้อ
ยังบ่พอเลยกิ๊กอันไม่อันบ้วงเลย
ป้าทุกคนเป็นตาแซบเนาะ
เอาก่อนดู
กูกิ๊กลงก้อนตลอดเลยเนาะ
ไป
มามามา
เอ้าอายดิ
กินแม่ อ่าทราบไอ้น้องกันเส้นเก่าเส้นเคย
มาเห็นคือไอ้หัวแม่แท้
กิน
สกุลเด้บุพ่อคำสำนีขอบคุณ อ่ะยับ หาสกุลอันนั้นเด้ไม่คิดทู่เด้
ผักแซ่บ
อืม
บ้า บ่เอาบ่วงมาบ่เอาถ้วยเอาเกี้ยวเนี่ยมา
ไอ้สิตับกินแบบนี้แหละ แบบบ่มีถ้วย
อืม
มื้อแรกนี้เป็นครั้งแรกที่นอนหันใหญ่เอ้ยอู้เด้อทุกคน
จุ๊บเคยนอนเหรอ
เจ้าแม่
อย่างก็
ติดตุ๊กก็นอน
อยู่สิเด้อ แม่เด้อ
ทำมาเพชร
ก็ชีหูมาเอ้ยอีกทีเดียว
คือเขาตัดเอ่ย
เออ จะลาดเรียกแม่ค้า
ตัดอันเดอร์คำ
เห็นสลาดได้ดู
อืม ของคำห้องห่อกับเปลี่ยนละก็
คือกัน
บ่ฮู้เบิ่งหยังเด้อ
คือกัน
มึงก็เรื่อง
ตึบเลย โอ้อัน
เอาไม่รู้สักคุณไหม
ช่วงทำทำแต่เมื่อคืนนี้คุณว่ะ นะครับเนาะ
เอาไปเฮ็ดมาซิกันโอเค
แปดแปดมือที่ผ่านมา
บ่มีกำลังใจนะเอาไว้เฮ็ดเงิน
เดี๋ยวเบิ้งกับห้างเล่มเลยทำคืนเนาะ เล่มขึ้นหรือเล่มลง
มันก็เน่าหมดแล้วปลาดาวเอ้ยมันแห้วหมดแล้ว
อันนี้ แม่แก้มาเฮอก่อน
อะไร
มาทั่วเลยเป็นบงเพื่อตู้นะ
อืมเอาเชื่อหมดเลย
อืม
ยานเด้อ ยานอืมอืม อืมอืม
ไม่ให้
อืมอืม
เออตัวเองเนาะ
เออที่นอนอะไร
อยู่นำเข้ามันตุกไปแล้วดื้อ
ถ้าบ่เห็นแม่แล้วใครอะไรนะ
แม่มันก็ว่ากูที่ปะมึงเลยบอกมึงจะให้ใครตลอดตลอด
อืม
มันนอน
อืม
เจ็บกว่าอายเอ้ย
เจ็บปะ
เอาแม่ป้อน
โอ้ยมันก็หัวเลยแพ้วะ วางก็บ่ได้
กินอัน
อืมอืมอืม อาออม
กินบ่ได้สิกูน้อย กูน้อยกินบ่ได้ก็
อ้าวกี่ริ้ว อืมผู้อื่นก็บอกเปิดด้านละ เนาะ สนใจเปิดลูกเนาะ
โอ้แต่บุเกิดบุเปิดแกตายเงินอุตุจ้อยหัน เอากันอยู่ตลอดปะนะ
มองงามเลย ไม่ใช่พระบุญงามมันเนาะ
บ่ฮู้เลยว่าหน่วยใดเป็นหน่วยเดิมหน่วยเดิมก็อยู่หันมืด
เศร้าละ จบแล้ว
ติดลบไรบ่
อืมเป็นเยอะสองตัดออก
ดีใจเด้
ไปที่เด้อ
น้
ไปบ่วงเลย โดดบ่วงเลย เออผู้เดียว
อุ้ยคำบ่ชุกมา มันแล้วกล่องจะขึ้นมาเอาบ่ลงมานำ
ไปตัก
ดูดู
ขึ้นกับขึ้น
ดูดู
ดูดิมา
อืม เอาให้มัน
มันน่าอายมาตามมาเลยเออที่คำที่จงไว้
อ่ะคุณจะกินไหม ป้า
ตั้งไว้แหละ
ก็กูเลย
เอาไว้กับผู้น้อย
มันปูหมดแล้วเนี่ย
ซ้อนเมื่อบ่
อืม
แม่ไปซ่อนบอก
ซ้อนแล้วมาเถอะ
ขับมาก่อน ผมไม่ไปได้ทีละ
อืม
เป็นเดียดลูก
หมูเอิญเบียดหมู
กูเด้อ
อันตัวเองเอาไข่แดงว่ะ
ตัวถ้าพอดีกับงัดเขา
อืมเยอะดังนั้นเลย
เวลากินข้าวกระปัวแซ่บแบบ
มีเนื้อกระปูมันที่มีรสนัว
มันสิออกดัง
ตุ้งตุ้งหมด
กระปูดอกก็เมื่อไรบ่
ตัวตัวนอนแห้งคัก
บ่มีเอาเข้าตู้เย็น
หาบ้านเขายำเขายำตุ๊บ หนวดให้หนวดว่า ว้าวขึ้นดังป้วยเลยนะ ป้าไม่แซ่บคนไม่ทำไม่ดูหูหนวดให้หนวดว่าเย่มันคือนวดเลย แบบน้ำมันตกไปเลย กิน หอมดังเตะดังแบบแซ่บนัวขนาด
โอ้ยเนาะ
งาก็เห็น
ร้อยว่า
พัดลมเขาแปลงได้บ่
ยายอยู่
อืม
เอาตาลไปจุดแปะ
อืมแล้วห้องประกาศ
ตาลซื้อมือเลยเข้าประกาศนะ
ตัวมือเลย
อ้าว
ไปให้พวกบิ๊กแปลงได้มือนึงก่อนมือนึงก่อน โดยขน้อย เอาอันนี้สลับปรับเปลี่ยนเลยเนาะ
นี่ขนาด
กินเป็นแต่ข้าวปุ้นเนาะ อันนี้แม่อายกับมัก
ข้าวปุ้นนั่นบ่แซ่บบ่ข้าวปุ้นนั่นเนาะ
พอกูกิ๊กก็สิว่าแล้วเนาะไปค่ายมาคุกโดนได้โดนวายวาน
โอ้ยบิ๊กก็สินำมา
อืม
เอาอีกแม่ลูก
ครอบแม่เฮาซะด้วยว่าเฮาบ่ไป อันนี้อีตู้ว่าแม่เฮาสิไปกินข้าวมื้อค่ำก็
ไปกินตำ
อืมเชื่อ ว่า กลับแล้วไปกินกันนะ เฮาก็สิไปนำ
ผู้เด็ก
เด็กบิ๊กเฮาก็สิไปงานแล้วหมอคอไป แม่เดินมาหาไปโอ้ตายบิ๊กเอ้ยมันเป็นของย้ายเขาย้ายมึงหนักกูนี่ไง
โอเค บอกแม่เขาได้ว่าแม่เอาไป
ถ้าเป็นเดี๋ยวบ่ไป
มีคาไปซิ
เก่งตายแต่ละ
ภาพภาพเป็นหน้ากอง
เคยมีไหมที่กินแล้วจะเหลือเคยมีไหม
ไม่เคยเลย
เหลือแต่ซาก
เหลือแต่ซากไป เอาไปล้างมัน
เจียงแท้เจียงมาเมื่อคืนนี้นะ
พากันกินข้าวแล้วพากันกันตุ้มมางับ
อืม ป้าหมดบ่เหลืออันเด้อ
โอ้ยกินน้ำเดียว
คุณ วุนวุน มักพุกกะค่ายหมดละเด้อฮานมักพุกกุกกิ๊กนะเดี๋ยวมื้อแลงไปเอามาอีก สักคูณกับเธอหน้ากระปุกสลีปุกอันนึงก็เอามาค่ายพี่เอ้ย
เพื่อหน้าเด้ออันเมื่อวานนี่ก็มาลอกค่าย
เน่
ส่งอยู่บ้านนี่ก็บ่พอให้มันหมดละสลีกับตัวลูกกิน
บอสลีให้ได้ล่อได้สลีนะมักพุกนี่มันเป็นอันนั้น
สลีให้ได้เลาะแล้วก็
เออสลีได้บูดได้
ปลูกมักตรงมักแตงมักถั่วเนาะ
มันมันหมดมันล่าละ
อืม
สุนาก็สุนาสักคุณสิเฮ็ดชวน
อืม มะกล้วยเอามา เอามะกล้วยน้ำมันน่ะได้ค่ายดีดีเมเต้าเอามาค่ายในค่าย
ว่า
อืม
อู้มันกล้วยน้ำมัน
บุ
ตึงก็
บ้า
เหือเยอะก็
เอามาค่ายไหมอีเมค่ายให้
กินก็ยังไม่พอเลย
<laughs> อีตุกกินผู้เดียวก็หมดละเครือหนึง
เออเบิ่งเด้อไอ้เบิ่งเด้อไอ้เจ้าลากนั่นน่ะ